สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Anime Planet อีกแล้วนะครับข่าวนี้นะฮะก็กลับมาแบบ Work from Home อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงหยุดยาวนะครับของทางทีมงาน
ครับ ใช่
Online Station นะฮะอันนี้ก็มาแนะนำอนิเมะนะครับที่น่าสนใจอีกเลยเหมือนเดิมนะครับมาป้ายยาด้วยนะครับพร้อมกับอัปเดตอนิเมะใหม่ๆนั่นเองนะฮะวันนี้ต้องเอาพี่ติตี้มาเพราะว่าพี่ติตี้เนี่ยเป็นคนเชิญชวนนะฮะบอกว่าเซียนแอนิเมชันเรื่องนึงกำลังจะเข้ามีอะไรจะแนะนำลองไปหาอ่านดูก่อนเรื่องอะไรวะ
ครับผม ครับ
ชิกิโมริ ชิกิโมริซัง บอกเป็นยังไงวะอะไรไม่รู้ชื่อยาวๆจำไม่ได้แล้วแต่น่ะชิกิโมริซังโอเค
เออ ก็คือเรื่องอะมันน่าสนใจไง คือต้องเข้าใจว่าตอนที่ไอ้เรื่อง
ครับ
หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์มันเข้ามาใช่ไหม
อ่า
อา แล้วไอ้เรื่อง Shikimori-san เนี่ยหน้าเฟซผมอะมันมีคนเอามาทำแบบ
ครับ
เฮ้ย นี่แหละหลัวคนต่อไปหรือว่า Waifu คนต่อไปไง
อ๋อ
Shikimori-san ผมก็เลยมาแนะนำเซียว่าเฮ้ย
โอเค
ไอ้เนี่ยน่าสนใจนะ อย่างงี้
มา ตอนแรกอ่ะมันดูเหมือนไม่ค่อยอะไรเว้ย แต่ <laughs> ผมเริ่มสนใจบทบาทบางอย่างนะครับของตัวนางเอกของเรื่องแล้วกันหรือตัวเอกของเรื่องก็ได้นะฮะก็เอางี้ก่อนแล้วกันนะครับเรื่องนี้เนี่ย
เออ ๆ ๆ ครับ
เป็นมังงะเนี่ยตอนนี้นะครับก็มี11เล่มนะครับที่ญี่ปุ่นนะฮะส่วน
ใช่ ๆ
บ้านเราก็มีลิขสิทธิ์ของลักพิมพ์ตอนนี้ก็ออกมาแล้ว6เล่มนะฮะในวันที่เราถ่ายทำนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวแอนิเมชันเนี่ยกำลังจะเข้านะครับผมเร็วๆนี้นะฮะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันไม่แน่ใจว่าจะมาก็
อา ประมาณ 10 เมษา
ถ้า10 เมษายนวันที่เราถ่ายทำตอนนี้น่าจะไปแล้วน่า
ตอน 1 ไปแล้วครับ
จะมีตอนหนึ่งแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเราจะมีได้ลิขสิทธิ์มาฉายหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับเรื่องราว
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยพอเปิดมานะฮะเรื่องราวไม่ได้อะไรมากเลยฮะเป็นผู้หญิงคนนึงเป็นคู่แฟนคู่รักคู่หนึ่งเป็นคู่วัยรุ่นหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะฮะที่แบบว่า
อืม อืม ใช่ อา
ตัวผู้หญิงเนี่ย
เออ
น่ารัก
อืม
น่ารักมาก
เออ คือตามสไตล์เปิดมา comedy ทั่วไปเลย คือ ผู้ชายหนุ่มหล่อ
ครับ
น่าเอ็นดู แล้วก็มีสาวน้อยคนหนึ่ง
อ่า
ก็เป็นแฟนกัน
อ่า
หนุงหนิงกันเออ
อ่า อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะ ชอบพอกันนะครับก็
ครับ
พอหลังจากที่ชอบพอกันแล้วก็มันก็มีโมเมนต์นุ้งนิ้งกันอะนุ้งนิ้งกันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไอตอนจังหวะนุ้งนิ้งเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ
อือ ๆๆอืม ครับ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเหมือนสลับขั้วกัน ผู้ชายเนี่ยชมผู้หญิงอยู่ดีๆ
เออ ๆ ๆ
มาพบสลับกลับมาอีกทีเฮ้ยเท่ว่ะทำไมแฟนฉันเท่อย่างงี้วะ
อา คือตัวผู้ชายอะ มันจะถูก setting มาประมาณว่า เป็นคล้าย ๆ เหมือนประมาณว่า คนที่โชคร้าย
ครับ
มักจะเจออะไรแบบอุบัติเหตุโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณ
อ่า
อา พอเจอแบบเฮ้ยรถจะมานะหรือว่าอะไรจะหล่นใส่นะ นี่แหละครับสักพักหนึ่งตัวคุณชิกิโมริซังจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสับสวิตช์เลยเหมือนเข้าโหมดจริงจัง
อ๋อ
กลายเป็นสาวหล่อแบบช่วยพระเอกปุ๊บทันทีทุกทีเราจะเห็นเป็นแบบว่าผู้ชายจะเป็นคนช่วยใช่ไหม
ครับ
เออคราวนี้เป็นผู้หญิงแบบดูน่ารักๆสักพักพอช่วยปุ๊บโอ้โฮหน้าเข้มเลย
อาอะไรประมาณเนี้ยคือแบบอะไรวะ
ใช่ๆมันตอนแรกๆมันก็จะงงว่าเอ๊ะอายังไงวะ
เออ
เออ
เขาต้องการสื่ออะไรกับผมวะเอ๊ะเรายังไงวะสงสัยงงๆงวยไปอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อ่านไปก็แอบยิ้มฮะยิ้มมุมปากไปเรื่อยๆคือมันเป็นมุกที่แบบว่าเหมือนเราไปดึงเอา moment ของผู้หญิงของเราที่เขามีการกระทำบางอย่างอะแหละแล้วเราก็ชื่นชม
อืม
แต่บังเอิญว่าในตัวของนางเอกเนี่ย มันเป็นคนที่แบบทำอะไรก็เท่ไปหมดอะไม่รู้ทำไมทำอะไรก็ดีไปหมด ทำอะไรก็ดูแบบเจ๋งไปหมดเลยอะไรประมาณนี้แล้วกันนะฮะมันก็เลยกลายเป็น moment แปลกๆแล้วก็กวนๆหน่อยๆออกมานั่นเองนะฮะซึ่ง
เออ ครับ อืม
เรื่องนี้นี่คือต้องบอกว่าไงนะแบบ
เออ love comedy แบบ
อ่า
มันไม่น่าจะมีแบบพวก subset ที่แบบเสริมเข้ามาเท่าไรเพราะโดยส่วนใหญ่คือ Main หลักก็คือ Love Comedy เลย
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะเป็นแบบใช้แบบลูกเล่นต่างๆเช่นเรามักจะมี mindset ว่าผู้หญิงต้องเป็นคนที่อ่อนแอต้องให้ผู้ชายปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออแต่ว่าตัวคนเขียนน่ะอาจารย์เนี่ยเขาแบบเหมือนจะสลับณตรงนี้มาเป็น Main หลักในการเล่าเรื่องต่างๆ
ครับ อ่า
ที่แบบ ตัวพระเอกก็ จริงๆตัวพระเอกมันก็มีความที่แบบมีความกล้าอยากจะโชว์เท่ให้ คุณชิกิโมริซังเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันก็เท่เหมือนกันนะอะไรประมาณเนี้ยแต่พอดีว่าอะไรหลายๆอย่างมันไม่เป็นใจ กลายเป็นว่าคุณชิกิโมริเนี่ยแม่งโชว์เท่แทนแล้วไอ้ผู้ชายแม่งก็รู้สึกว่าโอ้เท่จังเลยตกหลุมรักอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมี moment แบบบาง moment ด้วยที่แบบ ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งดีมากเลยนะเว้ยก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรแต่งตัวมาแบบน่ารักน่ารักมาเลยแล้วแบบว่าโอ้ยทำไมแบบแต่งตัวน่ารักแบบนี้อะอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าโอ้โหแฟนเรานี่น่ารักจังเลยอะอะไรเงี้ยเสร็จแล้วอันนี้ปุ๊บก็เผลอไปเห็นอะไรนะโปสเตอร์วะหรือเห็น
อืม อา อืมๆ อา
ตัวอย่างหนังหรืออะไรสักอย่างเออแล้วบอก
อา อา
เออหุย
โอ๊ยเท่จังเลยไอ้ตัวพระเอกเนี่ย
เท่จังเลยอะ เอ้ยตัวละครอย่างเงี้ยเท่จังเลยแล้วเขาแล้วตัวนางเอกหันไปมองแบบอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยแบบนี้ก็แต่งตัวเปลี่ยนสไตล์แบบนี้ก็ได้เหรออะไรอย่างงี้แล้วอยู่ดีว่า
ประมาณว่าเฮ้ยชอบอย่างงี้เหรอ
เออชอบแบบนี้เหรอได้ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนสไตล์ดูแล้วก็แต่งตัวเปลี่ยนสไตล์มาเป็นอีกสไตล์หนึ่งดูเท่ๆมาถึงปุ๊บแล้วแบบลายเส้นแบบโหทำไมแฟนกูเท่จังวะ
เออคือลายเส้นแบบ
เออ
จะดูแบบ love com ทั่วไปพอโหมดเข้าโหมดจริงจังหรือว่าโชว์เท่เนี่ย
อ่า ครับ
แม่งลายเส้นแม่งเข้มขึ้นมาทันที
เออก็แบบเฮ้ยอะไรวะเออเจ๋งดีว่ะแล้วแบบแล้วผู้หญิงอ่ะคือตัวผู้หญิงเองครับมันก็ยังมีนิสัยของตัวผู้หญิงอยู่อ่ะคือมันก็ไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้ความหล่อเท่อะไรเงี้ยมันคือยังไงมันก็จะแบบหน่อยมันก็จะหน่อยพออีกวันรุ่งขึ้นก็เปลี่ยนลุคก็กลับมาใหม่อย่างเงี้ยกลับมาเหมือนเดิม
เออๆ
<chuckles> พระเอกก็จะแบบโอ้ยเธอมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะฮะจริงเหรอฉันเป็นแบบนี้เหรออะไรอย่างงี้โอ้ยคุณก็คุยกันแบบนุ้งนิ้งอ่ะคือแบบ
อา ครับ
เฮ้ย ก็เป็น moment หนึ่งนะที่น่าสนใจดี ก็คือหมายถึงแบบเออมันน่าสนใจตรงที่ว่า เขาพยายามจะเล่นเรื่องแก๊กเล็กๆแก๊กง่ายๆที่คู่รักจะพอมีให้เกิดขึ้นบาง
อืม
moment บางจังหวะอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่พี่ตี้บอกนะคือตัวพระเอกก็ไม่รู้เป็นอะไรสวยๆเป็นอะไรก็แบบไอ้นี่ตลอดเลยอะไรเงี้ยแค่ลมพัดมาแล้วกระดาษหนังสือพิมพ์มาแปะหน้าอย่างเงี้ยนางเอกก็ต้องแบบ
อืม เออ
โอ้
โอ้โฮแต่พระเอกแต่นางเอกแม่งเอ๊ะนางเอกหรือพระเอกวะ
อ๋อ เออ
แม่งนางเอกมา reflect มาปั๊บอื้อฮือ
คือเรื่องนี้สลับกันอะเรื่องนี้สลับกันอะผู้ชายคือนางเอกผู้หญิงคือพระเอกอะเออประมาณนั้นละกัน
ประกาศอย่างรวดเร็ว เออคือต้องบอกว่าพวกเราอะห่างไกลจาก moment วัยรุ่นอะมาไกลมากแล้ว
ก็ว่างั้นก็ได้จะว่างั้นก็ได้
เออแล้วพอมาเจออย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบจั๊กจี้หัวใจดีแล้วแบบนี่สินะวัยรุ่น
<laughs> แล้วแบบมีนี่นะมีแบบว่า moment ประมาณว่าแบบว่าเพื่อนมันก็ไอ้แบบมันก็จะมีสังคมหรือว่านักไอ้เพื่อนๆในโรงเรียนนะดูถูกพระเอกอะไรประมาณเนี้ยว่ามึงทำไมเป็นคนแบบอะไรอย่างเงี้ยขี้แพ้หรือเรื่องนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่
อือๆๆ อา อา
เออแล้วอยู่ดีนางเอกก็เข้ามายุ่งอะไรกับแฟนฉันหรืออะไรประมาณนี้เฮ้ยมันคบกันเหรอ
เออประมาณนั้นครับ
เอออะไรอย่างเงี้ย
คือพระเอกอะมันจะโดนเพื่อนๆรอบตัวบอกแซวว่าไปคบได้ยังไงวะคนผู้หญิงสวยๆอย่างเงี้ยไม่เหมาะกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออใช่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 
เออคือพอเราเห็นลักษณะอย่างงี้แล้วแบบเหมือนตัวผู้ชายอะจะโดนแบบโดนผู้หญิงรุกใช่ไหม
อืม อืม
แต่ว่ามันจะมีในช่วงที่เขาจะขอเป็นแฟนอะ
อืมอืม
มันจะมีโมเมนต์ที่แบบอย่างเงี้ยมันจะพลิกนิดหน่อย
จำได้จำได้แล้วก็มันจะมีแบบว่าอาจจะ
เออ
spoil เล็กน้อยนะฮะไม่มีอะไรมากครับเป็นแค่ moment เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ก็จะมีตอนที่แบบพระเอกมันป่วยปะวะหรือมันไม่สบายปะวะแล้วมันก็จะแบบไปนอน
อาๆๆ
ไปนอนพักหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
แล้วแบบ เขาเป็นกรณีเคสแฟนนะครับมันก็ต้องไปเยี่ยมไปอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ธรรมดามันก็ไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้ว เป็นจังหวะที่แบบว่ามีคนมาตามหรือมีคนมาเจอหรือมีคนมาหาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วแบบว่าไอ้ตัวนางเอกอ่ะมันก็แบบเผลอพูดไปบอกว่าเดี๋ยวซ่อนอะไรนะเดี๋ยวฉันซ่อนอยู่ตรงนี้ได้ไหมหรือซ่อนอยู่ตรงนี้ในผ้าห่มเดียวกันกับพระเอกหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
เออๆ อืม อาอารมณ์ประมาณนั้นแหละ
เออเออ เออเออแล้วประมาณพูดไปแบบเท่ๆอ่ะไม่ได้อะไรอ่ะเออแล้วพอออกแท็กตัวออกมาจากแบบเอาอายอายอายพอลาแล้วแท็กตัวออกมาจากไอ้ห้องที่พระเอกพักอ่ะเฮ้ยนี่ฉันลุกเขาหนักไปไหม
เออ เออใช่ๆ
นี่ฉันลุกเขาหนักไปหรือเปล่า
ที่แบบ เออเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อา
เอออ่ะประมาณนี้ฮะประมาณนี้ซึ่ง
ครับ
เออก็แอบน่าสนใจดีฮะเออเป็นเรื่องที่
อืม
ดูน่าสนใจดี
คือตอนเราอ่าน Manga เนี่ยเราจะเห็นว่าลายเส้นแบบสวยมากแล้วผมเห็นลายเส้นครั้งแรกผมไปนึกถึงไอ้เรื่องนั้นน่ะไอ้Silent น่ะน้องที่พูดไม่ได้อะจะคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันแต่ว่าคนละคนนะแค่ลายเส้นมันดูแล้วเหมือนมีความรู้ความแบบ
ไหม อ่า เข้าใจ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 
คล้ายๆกันเฉยๆเออ
ครับครับครับ
ครับ
แล้วก็ผมมองว่าอย่างนี้คือ เป็นการ์ตูนแบบว่าในช่วงแรกๆอะนะครับก็จะเป็นแก๊กสั้นๆ
อืม
แค่ไม่กี่หน้าเลยก็จะเป็นการเนี่ยแหละฮะเอางี้ใครที่แบบว่า
อืม
กำลังมีความรักกำลังมีความรักแล้วแบบว่ากำลังแบบ in love อะไรเงี้ยอ่านเรื่องนี้ก็จะแบบคิกคักคิกคักโอ้ยอ่านเรื่องนี้น่าจะมีความสุขแบ่งให้แฟนอ่านก็ได้นะฮะเอาให้ลองแฟนลองอ่านดูก็น่าจะชอบนะฮะสนุกกันดีอะไรเงี้ยแต่ชีวิตคนโสดอย่างผมเวลาอ่านเนี่ยฮะ
อืม อืม อา อา อือ
มันจะเป็นความรู้สึกที่อาจจะ อึดอัดนิดนึงอาจจะระลึกถึงความหลังนะฮะ ในช่วงวัยรุ่นนะฮะ
เอ เดี๋ยวๆผมขอถามหน่อย
ฮะฮะฮะ
ผู้หญิงในผู้หญิงสไตล์คุณ Shikimori เนี่ย
อ่า
ชอบไหม
คือตอนที่ผมแบบว่าอยู่ช่วงมัธยมอ่ะผมแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งเขาเท่ว่ะเออจริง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 ผมเคยชอบ
อาๆๆ
เคยเกือบจะได้คบกันด้วยมันเป็น puppy love ครับมันเป็นแค่ความ
ครับ
น่ารักน่ารักแต่เราอ่ะชอบ moment ความเท่ในตัวเขาเป็นเหมือนหัวหน้าห้องของหัวหน้าห้องอีกทีอ่ะนึกภาพออกปะคือเขาไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับผมเขาอยู่อีกห้องนึงคือเขาแบบมีความพร้อมสูงแล้วก็มีความเท่สูงแล้วเหมือนอะไรไม่รู้คลิกคลิกคลิกเขาให้ชอบผมระดับหนึ่งเหมือนกันก็คืออาจจะเป็นเพราะคุยสนุกมั้งและอะไรอย่างนี้อย่างนี้มั้งกลับมาที่การ์ตูนดีกว่าฮะไอ้บ้าเอ้ย
อืม
นะครับผมตัวการ์ตูนก็จะแบบนี้ฮะแล้วก็มีความน่าหมั่นไส้สูงขึ้นเรื่อยๆฮะเดี๋ยวก็จะเจอไอสถานการณ์นั้นเดี๋ยวก็เจอสถานการณ์นี้โอ้
อืม คือเราอ่านแล้วเราจะรู้สึกว่า มันหวานเกินไปไหมวะ เฮ้ยมันน่าอิจฉาเกินไปแล้วเฮ้ย
ผมตั้ง
หรือว่าเป็นความตั้งใจของอาจารย์เขาต้องการอย่างงี้วะ
เอาจริงๆเลยอ่ะผมตั้งคำถามตั้งแต่ไอคนที่คิดให้ผมไปอ่านทั้งสองเรื่องนี้แล้วระหว่างที่เราต้องทำซอสตัวเนี้ยก็คือไอติเนี่ยแหละคือหนึ่งนะเว้ยแม่งก็ชิกิโมริแม่งก็เป็นเรื่องที่แบบโคตร puppy love เลยเรื่องสบายๆ
เรื่อง
อ่านยังไงก็ได
มิตรภาพเพื่อนฝูงน่ารักๆ
้ เออแต่ไอคลิปที่แล้วเนี่ยไอคลิปที่แล้วอะโทโมดาจิเกมเนี่ยมึงโรคจิต คือแม่งปรับตัวยากมากเพื่อที่จะต้องมานั่งอ่านแล้วมานั่งเล่าแบบมาป้ายยาให้ทุกคนฟังเรื่องนี้นี่เป็นอะไรที่แบบ
แบบว่าโคตร contrast อะ
แต่เรื่องนั้นอ่ะไอต้องยอมรับว่าโทโมดาจิเกมเนี่ยแม่งมีมิติเยอะมากคนคุยได้เยอะมาก แต่ไอเรื่องเนี่ย อิจฉามันว่ะแต่ก็น่ารักดี
เออ
แล้วก็สนุกด้วย
แต่ไอ้เนี่ยผมอัปเดตเซียนพอหลังจากที่เราถ่ายไอ้เรื่อง
เออ
Tomodachi ไปอะ
เออ
ผมไปอ่านต่อ
เออ
ไปๆมาๆนี่แม่งไอ้ตัวร้ายแม่งพระเอก
อ้าวอ้าวเอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันจะข้ามคลิปไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวให้คนไปติดตามให้คนไปติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับก็
มีความรู้สึกว่า โอเค โอเค ครับย้อนกลับไปดูได้
ส่วนตัว ชิกิโมริเนี่ยฮะก็เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะออกมาในบ้านเรายังไงบ้างนะฮะแล้วก็ตัวสตูดิโอเอ้ยชื่อสตูดิโอน่ารักจังเลยโดก้าคาโบโดก้าคาโบ
ครับ โคโบ
โคโบโดก้าโคโบนะครับ
Doga Kobo
ฮะ
ซึ่ง Doga Kobo เนี่ยถ้าหลายคนออกเสียงออกมาเนี่ยหรือว่าพูดถึงเนี่ย จะรู้สึกว่างงว่าสตูดิโออะไรวะ
อืม
แต่จริงๆแล้วสตูดิโอเนี่ยเขาอยู่มานานแล้ว
ครับ
เขาเป็นแบบเหมือนเป็นคนจากทาง Toei
ครับ
Animation เนี่ยเขาแยกตัวออกมาแล้วก็มาก่อตั้งสตูดิโอนี้ขึ้นมา
ครับ อืม
ส่วนงานส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยของสตูดิโอเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกแนว Love Comedy ค่อนข้างเยอะ
ครับ
เออซึ่งเขาได้เอา Shikimori-san มาเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะ น่าจะเข้ามือ แล้วตัว PV ที่เขาปล่อยมาเนี่ยภาพสวยนะ
อืม
ซึ่งงาน animate ของสตูดิโอเนี่ยก็จะมีที่เรารู้จักก็จะเป็นพวก Umaru
อื
ไอ้น้องที่แบบขยายร่างได้เป็นแบบ
ม
NEET ติดเกมอะ
อาๆๆๆๆ
มีโนซากิคุงโนซากิคุงเนี่ย
ครับ
The best มากเป็นการ์ตูนที่ มันจะ เล่าถึงว่านักเขียนผู้ชายแต่ว่า มาเขียนการ์ตูนผู้หญิง
โอเค
เออเป็นโชโจอะ
อะฮะๆ
แต่ว่าตัวคนเขียนเป็นผู้ชายอันเนี้ยสนุกมาก
ครับ
แล้วก็ถ้าแบบชอบ drama หน่อยก็จะเป็นเรื่อง Plastic Memory เนี่ยเรื่องเก่าแล้ว
อื มโอเค
พวก Anime ทั่วๆไปอย่างพวกเกี่ยวกับการทำเกมก็มีเป็นของ New Game
อารู้สึกว่ามันมีอันหนึ่งที่รู้สึกมันเป็นเกมลง Steam เปล่าไม่แน่ใจไอ้สามก๊กโมเอะอะ โคฮิเมะมูโซ
อาๆใช่ๆ
นะครับผมอันนี้ก็
ใช่ๆมันรู้สึกว่าจะเป็นงานที่
น่าสนใจ
งานชิ้นแรกๆเลยมั้งที่สามารถทำให้ คนเขารู้จักมากขึ้น
อ๋อรู้จักค่ายนี้กันมากขึ้นอาสตูดิโอนี้มากขึ้นนะครับผม
รู้จักสตูดิโอเนี่ย ใช่ๆแต่ว่าหลายคนจะนึกว่าเฮ้ยสตูดิโอนี้แม่งทำ Anime Love Comedy อย่างเดียวนะ
อืม
จริงๆทำเรื่องหุ่นยนต์ก็มีนะครับ
อันนี้น่าสนใจมากผมไม่นึกว่าเขาจะเป็นคนทำเรื่องนี้
ใช่ Majestic Pink
เออ นะครับผมก็เป็นหนึ่งในหุ่นยนต์ที่ไปลงอยู่ใน Super Robot 30ภาคล่าสุดที่ลงด้วยนะครับ
อา ใช่ครับ
เออก็อันนี้ก็แอบน่าสนใจแล้วกันเอาเป็นว่าก็
อืม
สตูดิโอนี้น่าสนใจแล้วคิดว่าน่าจะฝากฝังได้ลองดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของมังงะออกมาเป็นอนิเมะยังไงแล้วจำนวนตอนด้วยความที่มันสั้น
ครับ อืม
อันในหนึ่งตอน
อืม
ของการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นการซอยออกมากี่เรื่องรวมกัน
ผมว่าในถ้าเป็นลักษณะอย่างงี้นะอย่าง เป็นแบบไม่กี่หน้าจบเนี่ย
ครับ
ผมว่าเขาน่าจะมีการ ยืด และใส่ความต่อเนื่องเข้ามาเหมือนอย่าง เรื่อง Anime K-On อะ
มา ครับผม
เคโองอะพื้นฐานคือเป็นแค่การ์ตูน4ช่องเอง
เออ
เออแล้วเขาทำมาตั้ง2ซีซันแล้วแม่งแต่ละซีซันแม่ง24ตอน
ครับผม
สุดยอดมาก
ก็เป็นไปได้นะครับก็อาจจะมีการเพิ่มเติมเรื่องราวแล้วร้อยเรื่องราวเรื่องสั้นเหล่านั้นเนี่ยให้ประติดประต่อกันนะฮะก็อาจจะใช้ประมาณเรื่องสั้นประมาณสัก 3-4 เรื่องต่อ1ตอนอนิเมะก็เป็นไปได้นะครับเอาเป็นว่ายังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับกับชิกิโมริซังนะฮะแล้วก็ไม่ได้น่ารักอย่างเดียวนะ
ครับ ครับผม
ก็หวังว่าคงจะสนุกกันนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรานะครับไปอัปเดตอนิเมะกันต่อเลยครับ โอเคครับก็มาสู่ช่วงที่เราจะมาอัปเดตแวดวงอนิเมะกันนะครับคราวนี้เอาเป็นว่าเป็นช่วงวันหยุดแล้วกันนะฮะเราก็เลยจะมาแนะนำอนิเมะที่
ครับ
เข้าใกล้หรือว่าในช่วงนี้ที่กำลังฉายกันอยู่ก็แล้วกันนะครับ
ครับ
หวังว่าหลายๆคนคงจะไม่พลาดเรื่องเหล่านี้กันนะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องที่คัดมาวันนี้น่าสนุกมากครับพี่ติ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่ผมจะแนะนำก็คือเป็น Anime ซีซันที่ตอนเนี้ยกำลังฉายแล้วตอนคลิปเนี้ยออกมาผมว่ามันน่าจะมีบางเรื่องที่มันปล่อยเละเรื่องตอนที่1ไปแล้ว
ครับผม
ครับก็ ที่น่าสนใจก็จะมีSpy X Family อันเนี้ยรู้กันดีอยู่แล้วว่าอยากดูกันอยู่แล้ว
น่าจะวันที่9ถ้าจำไม่ผิดวันไม่ผิดเพี้ยนนะฮะโอเคครับ
ครับแล้วก็จะมีผู้กล้าโล่ผงาดวันที่6เมษา
ผู้กล้าโร่ผงาดเนี่ยอันนี้ขออนุญาตเล่านิดนึงนะฮะก็เป็นสั้นๆนะครับเนื้อเรื่องก็เป็นอิเซไกครับเป็นการเชิญมา
เออ อืมๆ
เป็นอิเซไกแบบเชิญไม่ใช่อิเซไกแบบโดนทักซังแล้วก็ตายไปนะฮะเป็นการถูกเชิญมาโดยที่ที่โลกนั้นเนี่ยเขาจะมีการเชิญผู้กล้าจากฝั่งของเราไปนะฮะแล้วก็ไปเป็นเหมือนพลังสถิตในแต่ละอาวุธก็จะมีทั้งดาบทั้งหอกทั้งอะไรธนูอะไรเงี้ยแต่ผู้กล้าโร่เนี่ยในโลกนั้นเขาจะตากันไว้ว่าเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ที่สุดนะฮะเพราะเป็นแค่การ
โดนอัญเชิญโดนอัญเชิญ อา ครับ เออเพราะมันป้องกันอย่างเดียว
ใช่ครับแต่ว่าตัวพระเอกเนี่ยก็พยายามจะกู้ศักดิ์ศรีที่ตัวเองได้ถูกเชิญไปนะแบบนั้นหรือเรื่องประมาณนี้ฮะแล้วมันก็จะมีผูกเรื่องราวแล้วก็มีดราม่าอยู่ในเรื่องด้วยฮะและค่อนข้างเข้มข้นด้วยเสียดายอย่างนี้ครับคือตัวอนิเมะเนี่ยที่แปลมาในบ้านเราเนี่ย จริงๆแล้วก็อาจจะตามญี่ปุ่นอยู่ระดับหนึ่งเนี่ยซีซั่น1เนี่ยยังไปได้ไม่ไกลนะเท่าไหร่นักนะฮะตอนนี้ซีซั่น2ก็กำลังมาฉายบ้านเราฮะ
ครับ
เสียดายหนักเข้าไปอีกครับมังงะแปลช้ากว่าอีกฮะ กลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าใคร ดูถ้าเกิดสมมุติว่าบ้านเราถ้าบ้านเรา6 เมษายนนี้ใครได้ลิขสิทธิ์มาฉายยังไงก็ลองติดตามเดือนดูแล้วกันนะฮะ
ครับ
โอเคครับผมอ่ะ
อืม ครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Love Comedy ครับโคมิซังซีซั่น2ครับ
ครับ โอ้อะไร
มาไวมาก ไม่นึกว่าจะมาไวขนาดนี้
Uncommunication อะไรโคมิซังเนี่ยนะ
ใช่ๆๆการ์ตูนน่ารักครับ
โอ้ตายเราเคยนำเสนอกันไปแล้วนะครับเรื่องนี้ก็คือ
<chuckles> ใช่
เป็นคลิปแยกเลยนะฮะลองไปติดตามดูกันก็น่าสนใจดีครับเป็นผู้หญิงสวยน่ารักหนึ่งคนนะครับที่บังเอิญเธอมีปัญหานิดนึงในการสื่อสารกับคนเลยทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอดว่าเธอนั้นทั้งหยิ่งทั้งแบบว่า
ใช่
อะไรนะแบบว่าทั้งสวยงามสง่างามนู่นนั่นนี่นะฮะจนกระทั่งพระเอกหนุ่มของเราฮะไปสะกิดบางอย่างกับเธอเข้า
อา อา เออ
เลยเป็นที่มาของ relationship ที่น่าสนใจมาก แล้วก็ลองไปติดตามเชียร์กันละกันนะฮะโทมิสั่งครับผม
ครับผมแล้วก็จะมี
อันนี้ก็เริ่มฉายวันที่ 7 เมษาแต่ในบ้านเรานี่ไม่ชัวร์ใช่ไหม
อา 7 เมษาเหมือนกันครับแต่พวกส่วนใหญ่อะเวลา Anime season ที่มันเริ่มฉายครับส่วนใหญ่บ้านเราอะจะฉายตรงกัน
ครับ
กับญี่ปุ่นเลยแต่เพียงแต่ว่าต้องดูว่าเขาอะ แต่ละสตรีมมิงแต่ละเจ้าเนี่ยเขาจะเอาอะไรมาบ้างเพราะ
อ๋อ
บางทีก็อาจจะเป็นเจ้าBilibili มั่งครับหรือไม่ก็เป็น Muse ก็มีบางเรื่องก็ไม่มีในนั้นก็มีอะไรเงี้ย
อ่า Netflix ก็มีพูดถึง Netflix ก็แน่นอนนะฮะ ก็เป็นกระแสฮือฮาเฮอกันอยู่ประมาณสักช่วง
ใช่
2-3 เดือนที่แล้ว กับ Tiger and Bunny Season 2 ครับ
อา
โอ้โหห่างหายไปนานมากกับเหล่าฮีโร่สปอนเซอร์ คือตอนแรกที่เจอซีซั่นแรกอะผม
<chuckles>
ยัง
เออ
จำได้ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ก็แต่รู้แค่ว่าเป็นเรื่องราวของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ครับที่
อืม
เวลาเขาไปต่อสู้เนี่ยก็คือเขาจะถูกโฟกัสเยอะถูกไหมเขาก็จะถูกคนให้ความสนใจตอนนี้เนี่ยการที่ถูกให้คนความสนใจเนี่ยเหล่าสปอนเซอร์ก็จะมาสนับสนุน
ครับ อา
จะมาเป็นทั้งทุนทั้งอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
อา ครับ
แล้วก็แน่นอนฮะเวลาเขาจะต่อสู้เวลาเขาจะอะไรเนี่ยเขาต้องรอทั้งมีมุมกล้องมารับต้องรอนั่นรอนี่อะไรเงี้ย
อาๆ
เฮฮากันไปฮะแล้วก็แน่นอนนะครับตัวละครหลักก็จะเป็น2ตัวละครนั่นคือตัวหนึ่งที่เป็นลักษณะเหมือนเสืออีกตัวหนึ่งลักษณะคล้ายๆกระต่ายนั่นเองนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วก็เป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่นี่แหละต่อสู้กันอะไรประมาณนี้ก็ลองติดตามดูแล้วกันครับว่าซีซั่น2เป็นไงส่วนซีซั่นแรกนี่โอ้โหอาจจะต้องหากันหน่อยฮะเพราะมันค่อนข้างนานมากห่างกัน
อืม ซีซัน1อันนี้เหมือนผมจะเห็นแวบๆว่าของ Netflix มีให้ดูอยู่นะ
ถ้ายังไงก็ลองติดตามดูแล้วกัน
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์คือต้องไปดูเพราะว่าบางทีตอนที่แบบเราเห็นแต่ว่าพอแนะนำไปมันอาจจะหมด
อืม
สัญญาในการเอาออกไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ Netflix เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าสมมุติว่าคุณแบบว่าเคยดูหรือเคยจำได้ว่าเห็นเนี่ยแล้วอยู่ดีหายไปเนี่ยให้คุณคิดไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะหมดสัญญานะครับ
อือๆๆ
อ่า
ครับเดี๋ยวมันก็วนกลับมาครับถ้าเขาจะเอากลับมา
ครับผมแล้วก็แน่นอนนะฮะพูดถึง Netflix พลาดเรื่องนี้ไปไม่ได้เลยครับอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับซีซั่น2 นั่นเอง
โอ้โฮ <chuckles>
อุลตร้าแมนในเวอร์ชั่นที่นำมาดัดแปลงเป็นเรื่องของสูทหรือ bodysuit ใส่เกราะเข้าไปนั่นเองนะฮะ
ครับ
คราวนี้ก็ถึงซีซั่น2กันแล้วนะครับก็
โอ้รอมานานมาก
น่าจะมีตัวละครเข้ามาใหม่ อุลตร้าแมนที่เข้ามาใหม่อีกอย่างน้อยๆ 2-3 ตัวยังไงก็ลองติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับ
อา ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็ให้ระมัดระวังกระเป๋าสตางค์ด้วยหากท่านแบบว่า
โดนตกเหรอ
เพราะว่า ใช่ครับผมถ้าท่านโดนตกนี่เครียดเลยนะฮะเพราะว่าอุลตร้าแมนใส่เกราะนี่หลาย
เออ
product มากนะฮะแล้วก็หลายราคาทีเดียว
เออเออ
นะฮะ
ส่วนใหญ่เราจะโดน waifu ตกแต่อันนี้โดนชุดเกราะตก
ใช่แล้วครับถูกต้องนะครับก็จะออกฉาย เราหน้าเทปนี้เราออกอากาศเนี่ยก็น่าจะเพิ่งฉายตอนแรกไปนะครับก็ยังไงก็ลองติดตามกันดูก็แล้วกันนะฮะ
อืม ครับ ทิ้งท้ายอันสุดท้ายครับก็จะเป็นปริศนาบ้านเก่าเงามรณะแล้วกันครับ
ครับ โอ้โห
ไอ้เรื่องเนี้ยชาโม่พูดถึงเยอะมากเลย
ใช
ผมเลยแนะนำให้ดูแล้วกัน
่นะครับ เป็นยังไงนะเรื่องราวสั้นๆ
มัน มันเป็นเหมือนตอนแรกอะดูจากหน้าปกตอนแรกผมนึกว่าเป็น love comedy เออจริงๆแล้วมันเป็นแบบลึกลับซ่อนเงื่อนไว้พี่มันมีแบบมีคนตายแล้วแบบ
จริงดิ
เออใช่
จริงดิ โอ้
ใช่
ช่วงนี้อาจจะหาดูยากก็ดีเหมือนกันนะฮะก็ลองติดตามกันดูแล้วกันนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ฉายใกล้ๆนี่เลยฮะที่ผ่านมานี่เองนะครับยังไงก็ลองติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับ
ครับอืม
ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะนะฮะ โอเคครับและนี่ทั้งหมดนี้นะฮะก็คือ
ครับผม
Anime Planet นั่นเองนะครับก็ยังไงฝากกดติดตามพวกเรานะฮะ Online Station นะฮะที่จะทำคอนเทนต์แบบนี้กันมาตลอดเลยนะฮะก็อย่างทุกวันเสาร์นะฮะก็จะเป็นรายการ
ครับ ครับ
Anime Planet นะครับทุก 1 ทุ่มครึ่งยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้า
ครับผม
สมมติมีอนิเมะอะไรที่อยากแนะนำหรืออะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วก็นี่ก็ยังอยู่ในช่วงวันหยุดสงกรานต์ยังไงก็ safe safe และดูแลตัวเองด้วยกันละกันนะครับวันนี้พวกเราสองคนไปกันก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเซียน
ว่า
เดือน6รอดูได้เลยบาสตาร์ด
อ๋อว่าบาสตาร์ดมาอีกนี่ว่า
เออบาสตาร์ดแล้วมีนั้นด้วยนะสปริแกน
เพื่อนเตือนแบบเยอะมากบอกว่าช่วงนี้เคลียร์อะไรได้ให้เคลียร์เลยเดี๋ยวไม่มีเวลาดูเมะคือเมะมึงเยอะมากเหมือนเมะมันอั้นน่ะแล้วมันออกทีเดียวพลูโอ้โห แค่เดือนนี้ก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย 4-5 เรื่องแล้วอะ
ไหนจะอนิเมะไหนจะเกมอีกนะฮะ
ครับผม